안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ aespa กัน ในตอนนี้นะครับได้มีการปล่อยตัว MV Teaser ตัวแรกออกมาแล้วสำหรับเพลง Life Too Short นะครับเป็น English Version ซึ่งเพลงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเพลง B-side นะครับที่อยู่ในอัลบั้มใหม่มินิอัลบั้มที่ 2 ของ aespa กับอัลบั้ม Girls ด้วย ในตอนนี้นะครับ aespa นั้นก็ทยอยปล่อยออกมาแล้วทั้ง concept photo รวมไปถึง MV Teaser นะครับแฟนๆเนี่ยตื่นเต้นกันมากๆเลย เพราะว่า concept photo ที่ปล่อยออกมานั้นนะครับสาวๆ aespa เนี่ยเรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนคอนเซปต์ของวงไปบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าแฟนๆเนี่ยก็บอกว่าการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่เล็กน้อยนี้ ก็ทำเอาแฟนๆหลายๆคนนั้นเนี่ยงงกันไปเลยกับคอนเซปต์ของ aespa ที่อยู่ๆนั้นบทจะหวานก็หวานกรุบมากๆเลยนะครับบทจะแบ๊วก็แบ๊วสดใสฟรุ้งฟริ้งกันมากๆ concept photo นะครับมีความสดใสมีความฟรุ้งฟริ้งน่ารักมากเลยจริงๆ ซึ่งก็ขัดกับคอนเซปต์จาก Black Mamba มากๆเลยนะครับที่ต่อสู้กับงูดำมาโดยตลอด แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยสาวๆก็มาสดใสแบ๊วๆกันซะงั้น แต่ว่าแฟนคลับนะครับก็บอกว่า SM แล้วก็ aespa นั้นกำลังอาจจะสับขาหลอกแฟนคลับอยู่ก็เป็นได้ เพราะว่าจากก่อนหน้านั้นหลายๆ ครั้งที่ผ่านมาไม่ได้มีเพียงแค่ aespa เท่านั้น วงรุ่นพี่วงอื่นๆในค่ายนะครับก็เคยสับขาหลอกแฟนคลับกันแบบนี้มาแล้วเหมือนกัน และในตอนนี้นะครับก็มีการปล่อยตัว MV Teaser ออกมาแล้ว ซึ่งตัว MV Teaser นี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีความแบ๊วแล้วก็ฟุ้งฟิ้งมากๆ เช่นเดียวกัน หลายๆซีนหลายๆฉากนะครับจะเต็มไปด้วยสีชมพู มีความสดใสของสีสันนะครับแต่ว่าก็ยังคงความตุ่นๆของสีคงความภาพฟุ้งๆเอาไว้นะครับไม่ได้สดใสไปซะทีเดียว ดูเหมือนสาวๆนั้นกำลังล่องลอยอยู่ในความฝันเลยและตัว MV Teaser ที่ปล่อยออกมานั้นนะครับก็ยังทำให้เห็นว่าสาวๆนั้นก็ยังคงคอนเซปต์ความวงของตัวเองไว้ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ โลกเมตาเวิร์สนะครับหรือว่าจะมีความไซไฟ CG เนี่ยก็ผสมอยู่ในตัว MV Teaser ตัวนี้แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็มีกิมมิคเล็กๆที่ซ่อนอยู่ หรือว่าพยายามบอกใบ้กับแฟนคลับเอาไว้ อย่างจะมีซีนที่ปลาทองนั้นว่ายอยู่ในน้ำนะครับแต่ว่าในน้ำนั้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ และภาพแต่ละซีนนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าจะเป็นพี่หน้าหรือว่า karina ของเรานั้นที่กำลังดูรูปหรือว่าดูคลิปวิดีโอเนี่ยผ่านมือถืออยู่นั่นเอง ในส่วนซีนของ winter นะครับจากที่เราได้ดูเนี่ยเราสังเกตเห็นเหมือนกันว่าในฉากที่ winter นั้นเป่าเค้กอยู่นะครับข้างหลังของ winter เนี่ยในห้องนอนห้องนี้ที่มีสีสันสีชมพูที่เต็มไปด้วยความบ้องแบวน่ารักนะครับมีอาวุธที่วางอยู่ด้านหลัง ซึ่งเราเนี่ยก็สังเกตดูแล้วนะครับดูเหมือนว่าข้างหลังของ winter นั้นเนี่ยจะมีทั้งปืนทั้งดาบที่วางเอาไว้อยู่ แต่ก็เป็นสีชมพูสดใสน่ารัก อย่างซีนของ ningning เนี่ยเราก็สังเกตเห็นนะครับว่าตอนที่ ningning กำลังยืนดูปลาทองที่อยู่ในตู้นั้นเนี่ยแต่ว่าในตู้นั้นนะครับก็เป็นเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ที่นำมาเชื่อมโยงกันนะครับอย่าง winter เนี่ยก็เป็นคนที่เก่งในการใช้อาวุธในโลกกวางยา ของ ningning เนี่ยก็มีหน้าที่เป็น ED Hacker นะครับซึ่งมันก็มีอะไรเนี่ยที่สอดคล้องแล้วก็พยายามที่จะบอกใบ้แฟนๆอยู่ในฉากจบนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีห้องของแต่ละคนนั้นที่แบ่งแยกกันไปเป็นล็อกล็อกล็อกนะครับแล้วก็มีเจ้าของมือมือหนึ่งเนี่ยที่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนหรือว่าเป็นมนุษย์ที่มีขนาดใหญ่กว่ากำลังเลือกดูอะไรบางอย่าง ซึ่งนี่ก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็มารอดูกันในวันที่ปล่อย MV ตัวเต็มออกมานะครับว่าเรื่องราวใน MV นี้นั้นจะเป็นยังไง จะสดใสร่าเริงฟรุ้งฟริ้งแบบที่แฟนๆนั้นคาดเดากันไว้ไหมหรือว่าจะมีการพลิกเกมนะครับสับขาหลอกแฟนคลับ MV นั้นจะออกมา dark หรือว่าจะออกมาตามคอนเซปต์ของ aespa ที่จะยังคงความเมตาเวิร์สคงความโลกกวางยาเอาไว้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็มารอดูกันนะครับแต่ที่แน่ๆในตอนนี้นั้นเนี่ยแฟนๆได้ตื่นเต้นกันมากๆเลยกับตัว MV teaser ตัวนี้แล้วก็รวมไปถึงรูปคอนเซปต์ในเพลง Life Too Short นะครับที่มีความแตกต่างไปจาก aespa อย่างที่พวกเรานั้นเนี่ยเคยเห็นแล้วก็คุ้นเคยกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เลยที่ช่อง SM Town นะครับช่อง YouTube ของ SMA ตอนนี้ก็มียอดวิวอยู่ที่ 100,000 กว่าวิวแล้วแล้วก็ยอดกดไลค์เนี่ย 5.4 หมื่นนะครับหากใครที่ได้ดูแล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับใครที่จับสังเกตอะไรได้วิเคราะห์อะไรได้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับสาวๆ aespa กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ